สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับงาน Architect ปี 2022 นะคะ จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี Challenger 3 ค่ะ และเรายืนอยู่กันที่บูธมากิต้านะคะ และตรงนี้ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ ICHINEN นะคะ เป็นสเปรย์สำหรับบำรุงหล่อลื่นแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ ซึ่งมีหลายใช้เฉพาะเจาะจงแต่ละงานนะคะ ตัวแรกเลยที่เราอยากแนะนำนะคะ เป็นสเปรย์อเนกประสงค์ค่ะ ตัวนี้นะคะ PN55 ค่ะ ขวดเดียวนะคะ ครบจบทุกงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหล่อลื่นแทรกซึมกันสนิมแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นค่ะ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะ แตกต่างจากยี่ห้ออื่นก็คือสามารถพ่นได้ 360 องศาค่ะ ก็คือสามารถคว่ำกระป๋องพ่นได้แบบนี้นะคะ ใช้งานได้กับเครื่องมือเครื่องจักรใช้งานได้กับอุปกรณ์ต่างๆพลาสติกหรือว่าเหล็กโลหะได้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่มาของเรานะคะ เป็นตัวทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็คือ Part and Brake Cleaner นะคะ ตัวนี้ค่ะผลิตภัณฑ์สเปรย์ที่สำหรับทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ อันนี้สามารถใช้แทนน้ำมันเบนซินได้ ใครที่เคยใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยจะทราบเลยนะคะ ว่ากลิ่นค่อนข้างจะแรง ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็ต่อเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือมีหัวให้2หัวเหมือนกันค่ะ สามารถพ่นกระจายแล้วก็เฉพาะจุดได้ บอกเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างสูง แห้งเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้ขวดใหญ่แบบนี้นะคะ ราคาแค่100 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นาน 3-5 ปีเลยค่ะ นี่นะคะก็แนะนำเลยค่ะ หากว่าลูกค้านะคะต้องการใช้เฉพาะเจาะจงเป็นบางประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เราก็จะมีตัวที่ใช้เจาะจงโดยเฉพาะค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะจะเป็น Electronic Part Cleaner ค่ะ อันนี้ใช้สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าโน้ตบุ๊กหรือว่าแผงวงจรนะคะ ที่ต้องการทำความสะอาดคราบจาระบีหรือคราบน้ำมันต่างๆนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ปลอดภัยต่อเครื่องมือของเราแน่นอนค่ะ แล้วถ้าหากว่าลูกค้าสนใจเป็นตัวอื่นๆนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่คลิปของเรานะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ค่ะ www.ichinenchem.co.jp ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเราขอฝาก YouTube ช่อง KENKI by TSIT ไว้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และคลิปต่อไปเราจะมาแนะนำอะไรดีๆอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ